คำสุภาษิตในหมวดพอพึ่งถึงยอยักษ์นะครับผักชีโรยหน้าหมายถึงทำความดีเพียงผิวเผิน ผีซ้ำดั้มพลอยหมายถึงถูกซ้ำเติมเมื่อพลาดพลัง้งหรือเมื่อคราวเคราะห์ร้ายผีถึงป่าช้าหมายถึงต้องยอมทำเพราะจำใจหรือไม่มีทางเลือกฝนตกไม่ทั่วฟ้าหมายถึง ให้หรือแจกจ่ายอะไรไม่ทั่วถึงกันฝนทั่งให้เป็นเข็มหมายถึงเพียรพยายามสุดความสามารถจนสำเร็จพบไม้งามเมื่อขวานบินหมายถึงพบหญิงสาวที่ถูกใจเมื่อแก่แล้วพออ้าป,ปากก็เห็นลิ้นไก่ หมายถึงรู้ทันกันไม่มีทางจะโกหกหลอกกันได้พูดเป็นต่อยหอยหมายถึงพูดชอดชอดไม่หยุดปากเมาเก่งพูดไปสองไผ่เบี้ยนิ่งเสียตำลึงทองหมายถึงพูดไปไม่มีประโยชน์นิ่งเสียดีกว่าสงบสยบความขึ้นไหว มะนาวไม่มีน้ำหมายถึงพูดห้วนห้วนมะกอกสามตะก้าปลาไม่ถูกหมายถึงพูดจาตลบตะแลงพลิกแพงไปมาจนจับคำพูดไม่ทันมากหมอมากความหมายถึงมากคนก็มากเรื่องวุ่นวาย ต่างคนต่างก็ถือความคิดตัวเองมือถือสากปากถือศิลหมายถึงชอบแสดงตัวตนว่าเป็นคนมีศิลมีธรรมแต่ทำความเลวเป็นนิดมือห่างตีนห่างหมายถึงสุรุ่ยสุร่ายเล่นเล่อสะเพ่าไม่ระมัดระวังไม่ดูตาม้าตาเรือ หมายถึงไม่พิจนารณารอบคอบดูให้ดีไม่รู้จักหัวนอนปลายตีนหมายถึงไม่รู้ว่าบ้านช่องอยู่ไหนเป็นลูกหลานใครไม่รู้จักพื้นเพไม่เห็นน้ำตัดกระบอกไม่เห็นกระรอกโกงหน้าไม้หมายถึงด่วนตัดสินใจทำอะไรเลยไปทั้งทังที่ยังไม่ถึงเวลาอันควร ไม้ใกล้ฟังหมายถึงแก่มากใกล้หมดอายุไขไม้หลักปากไม้เลนหมายถึงโลเลไม่แน่นอนยกตนข่มท่านหมายถึงพูดทับถมผู้อื่นแสดงให้เห็นว่าตัวเหนือกว่ายกภูเขาออกจากอกหมายถึงโล่งอกหมดวิตกกังวล ยื่นแก้วให้วานอนหมายถึงเอาของมีค่าให้คนที่ไม่รู้จักค่าของสิ่งนั้น